MANUS CHANEL ภูมิใจนำเสนอ รายการนัดสิพาเลาะ โอ้ย สิพาไปเลาะไสน้ออีกเนาะมื้อนี้ คำเตือน เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ เพราะว่าเนื้อหาสาระในรายการนี้ มันมีแต่คำหยาบค่ะ คันอยากเบิ่งก็ไปเอิ้นผู้ปกครองมาเบิ่งนำเลย อย่าให้ยากคอย ไป รับชมค่ะ จวดยาว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับช่อง MANUS CHANEL กับรายการนัดสิพาเลาะนะคะ มื้อนี้แบบตื่นนอนมาแล้วหิวข้าวค่ะ ก็เลยย่างไปเปิดตู้เย็นเบิ่ง เห็นบักฮุง เห็นบักเขือเทศ เห็นบักพริก แล้วก็อยากกินตำบักฮุง เพราะว่าบ่ได้กินตำบักฮุงมาหลายมื้อแล้วนะคะ มื้อนี้หัวฟูแน่จักหน่อยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เลยว่าเดี๋ยวสิไปซื้อหมูยอ ไปซื้อหมูยออยู่หน้าปากทาง หน้าหมู่บ้าน หน้าตลาดนะคะ มาใส่ตำบักฮุงมื้อนี้ ไป เดี๋ยวสิพาไปกินว่ามันสิแซ่บปานใด ไปค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชม หลังจากที่ไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วก็ที่ผักมีส่ำนี้ที่อยากกินก็คือได้ยอดทานตะวัน แคบหมู แล้วก็ไข่เยี่ยวม้า แล้วก็หมูยอค่ะ ไปค่ะ ไปเตรียมวัตถุดิบกัน วันนี้สิได้กินตำบักหุ่ง เพราะว่าอยากกินแฮงหลายค่ะ ผู้ใดอยากกินก็หาตำกินเองนะคะ เพราะว่าบ่ตำกินค่ะ <laughs> ไปค่ะ เอาละค่ะ ก็ไปสับบักหุ่งมาเตรียมวัตถุดิบเครื่องเคียงให้มันเรียบร้อยนะคะ มื้อนี้เป็นบุญตาค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีฮอดเม็ดบักกอก รับรองว่าแซ่บอีหลีค่ะ
เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อย ก็มาลงมือตำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนการตำบักหุ่งมันบ่ยากยุ่ง โปรดฟังให้ดี ขั้นตอนการตำบักหุ่งมันบ่ยากยุ่ง โปรดฟังให้ดี บักพริกกระเทียมใส่หยวกปก บักพริกกระเทียมใส่หยวกปก เสียงสากกับครกดังฮอดหมู่สี่ ไอ้หยวกปก หยวกปก หยวกปก ไอ้หยวกปก หยวกปก หยวกปก พอบักพริกมันแหลก ก็ใส่ผงนัว ผงมหัศจรรย์ กับน้ำตาลทราย แต่ว่าเด้อ อย่าใส่หลายเด้อค่ะ ผงนัวนั่นน่ะ เดี๋ยวหลอยหมุยสิหล่นก่อน แล้วก็ยวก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  แล้วก็ใส่บักเขือเคียค่ะ บักเขือเคียก็ใส่ตามใจชอบ ใส่ตามใจฉันนะคะ มักหลายอยากกินหลายก็ใส่หลายส่ำนั่นแหละค่ะ แล้วก็ตามด้วยบักกอก แล้วก็บักนาวนะคะ ส้มหลาย อยากใส่ส้มหลายก็ใส่หลายค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาจ้า แล้วก็อีกระปูดองค่ะ อุ้ย เห็นแล้วเป็นตาแซ่บ อุ้ย มาแล้วค่ะ ไฮไลท์ของเฮา นั่นก็คือน้ำปลาแดกค่ะ นัวๆ จ้า คำเตือนนะคะ คันผู้ใดอยากกินสุก ก็ให้แนะนำไปต้มก่อนนะจ้า ดีสิหาว่าบ่บอกนะคะ หรือไม่งั้นก็หาซื้อปลาร้าที่มีขวดแบบพาสเจอไรส์นะคะ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เส้นบักฮุ่งค่ะ แล้วก็หยวกปกหยวกปกหยวกปก ว้าว เป็นตาแซ่บแฮงค่ะ แล้วก็ใส่หมูยอนะคะ ที่เฮาอยากสิกินค่ะ หมูยอก็มีหลายแบบหลายยี่ห้อค่ะ เลือกสรรได้ตามที่สะดวกเลยค่ะ อันแล้วก็หยวกปกหยวกปกหยวกปก หยวกปกหยวกปก แล้วก็ซิมค่ะ
มาขวดโคกกันค่ะ ว้าว เป็นไดค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ พุ้นดา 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 คือใครไม่ได้กินก็คือพลาดนะจ๊ะ บอกเลยว่าตำบักหุ่งแซ่บอีหลีค่ะคุณผู้ชม ตำเองกินเอง อย่าคิดหยังหลายค่ะ มา หน่อไม้ภูเวียงค่ะ แซ่บๆ บ่ทันเบิดจ้ะ เฮาต้องมีออปชั่นเสริมพร้อม โห้ยหยังคะ เม็ดกระถินที่เฮาซื้อมาค่ะ โห้ยไปเลยจ้า ยั่วๆ จ้ะ แคบหมูค่ะ พุ่นดะ เป็นได เป็นตากินบ่ ซดน้ำอันนี้ก่อน หิวข้าวได้ปะที่นี่ ต้มจืดมะระยัดไส้คือแซ่บ โอเคค่ะ บ่ดราม่านะคะ ใส่ทั้งมือทั้งช้อนนะคะ ประเพณีวัฒนธรรมคนอีสาน อย่านะคะ อย่าดราม่า ผู้ใดดราม่าตบนะคะ บอกให้นะคะ มากินกันค่ะ เส้นหมี่ก็สิแข็งแน่ตรงนั้นนะ เส้นหมี่มาม่าเอามาลวกแล้ว มันแข็งเหรอพี่น้อง เอามากินแล้วซะว่าสิซื้อเส้น ขนมเส้นมากก็ลืม ได้แต่แคบหมู ว้าย จุ่มกันเลยค่ะ แซ่บ โอ้ ดี หอมปลาแดกไหมพี่น้อง เสียงแคบหมูดังป๊ะป๊ะ ผู้ใดอยากกินเด้อ คันบ่มีแนวตำอยู่เฮือนก็ไปหาซื้อเอามาเฮ็ดกินเอาเด้อจ้ะ <laughs> ซดน้ำ ซดน้ำ อยากเห็นแหม อาจจะผิดพลาดเล็กน้อยนะคะพวกพี่น้อง เพราะว่าฟ้าว เพราะสิฟ้าวกิน สิฟ้าวไปเฮ็ดงาน มันสิค่ำนะจ๊ะ <laughs> ซดน้ำก่อน อุ้ย ปลาแดกแหม มันนัวคักนัวแหน่อีหลีว่ะ หมูยอ ยอดอ่อนทานตะวันน่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง แคบหมูตำบักหุ่งคุยเลยล้างมือสะอาดสิบ่ได้ดราม่า มือคุยแบบที่เนี่ย นัว ยอดอ่อนทานตะวัน แซ่บ เบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้ใหญ่มาก หน่อไม้มาจากบ้าน สีก็ เพิ่นอยากนะเน่เพิ่นอยากนะเน่แมนบอลน่ะ <laughs> ตัวดีนะครับผู้ใดอยากกินกับไปหาซื้อตำกินเองตา สอนสดน้ำคำใหญ่ๆอ่ะ มะเขืออ่อนๆ เพราะข้าวเหนียวในรักปั้น มันสิไปอยู่ท้องอะนะ ปลาทอดครับพี่น้องปลาทอดปลานิ่นทอดเอื้อยทอดไว้เมื่อเช้านี้ล่ะเหลือก็ยังมากินกินอย่างไร กินง่ายๆได้ไหม จำนำไปอย่าง แซ่บแซ่บครับ คนเหนียงมาต่ำแซ่บครับแซ่บแน่เว้ย คุย ทำใหญ่ๆเลย คุยมือตู้เหี่ยวคุยเอาจังสิ ใส่เข้าปากเนี่ย ตอนแรกมีบักพริกทอดน้ำเดตะวะ กินหมดแล้ว <laughs> ก็เลยบ่ได้มากินกับตำบักหุ่งจ้อยเดี๋ยวงวดหน้าที่ซื้อมา ใส่ตำกินมันแซ่บเด้บอกให้นะจ๊ะ นัวมาก ถาดใหญ่ๆใส่แม่มันถาดเดียวหรอก สดต้มจืดมาละนอน คำใหญ่คำโต อือหือ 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 แซ่บ เข้ากันดีดี อื้อหือ คำใหญ่ๆเลยค่ะ มีหอด กระถิน ยอดกระถินเม็ดกระถินเนี่ยเม็ดผักเกษตรเขาบ้านเขาเอิ้นนั่นน่ะ <laughs> แซ่บค่ะสดค่ะ หน่อไม้อ่อนๆแบบนี้ ว้า มันหลดแห้ง นับ นับไหน นัวแห้ง โอ๊ยจะมาเลยว่า ใครอยู่มา กินกับหมูจานนั้นก่อน น้ำ ครับ หัววันท่านตะวันเขาเนี่ย แซ่บ มันมึงโอ๊ยโกงกับตากูแม่มึง เด็กหัวเจ้าของ แซ่บหลายจนป่วงกับตาพี่น้อง ทดน้ำกัน สุดท้ายแล้วเด้ อิ่ม สุดท้ายแล้วเด้ โอ้ย <laughs> งดดราม่านะคะ เบิ่งกันให้ม่วนๆหัวๆกันค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ กับรายการนัดซิพาเลาะนะคะ อยู่ในช่อง MANUS Channel นะคะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมนะ ผู้ใดเบิ่งแล้วบ่กดไลค์บ่กดซับสไครบ์บ่กดกระดิ่งให้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะ คลิปหน้าแค่พาไปเฮ็ดอีหยัง สิพาไปเลาะอีหยัง สิพาไปกินอีหยัง หรือสิพาไปเฮ็ดอีหยัง จังใดก็กดติดตามไว้นำเด้อจ้า มื้อนี้สำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวสิฟ้าวไปเฮ็ดงานก่อน มันสิค่ำจ้า ไปก่อนเด้อ ลา ลา ลากันนะ สวัสดีค่ะ